สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตไหว้มือเดียวครับครับ
ครับ เดี๋ยวเอ่อจะมีการแก้ไม่ใช่แก้สิเป็นรายงานของกรรมาธิการใช่ไหมเรื่องของ เอ่อการอะไรนะเขาเรียกว่าการนิรโทษกรรมเอ่อเข้าสภาวันนี้เนี่ย น้ามองยังไงมันจะมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ด้วยมีทักษิณเกี่ยวข้องด้วยนะ
คือจริงๆอ่ะตอนนี้ถ้าพูดโดยตรงเนี่ยนะเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยคนที่ แบบอยากให้ทำมากที่สุดนะฮะถ้าพูดโดยตรงนะฮะ
ครับ
ก็พรรคประชาชนนะครับ
อืม
กับพรรคเพื่อไทยนะครับ พรรคอื่นๆ
โอ้โห
เอ่อเอาง่ายๆพรรคของพีรพันธ์เนี่ยนะครับก็บอกว่าจะไม่แตะเรื่องนี้นะครับ
ครับ
พรรคของนะฮะพรรคของท็อปก็คือพรรคชาติไทยเก่าเนี่ยนะครับ
ชาติไทยอืม
เอ่อจะไม่แตะเรื่องนี้นะครับส่วนพลังประชารัฐนี่ไม่แตะอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ เอ่อทีนี้ประเด็นก็คือก็จะมีนี่แหละฮะผู้ที่จะได้ผลโดยตรงนะครับก็จะมีอยู่สองพรรคเนี่ยแหละฮะ
ครับ
คือประชาชนกับเพื่อไทย
ครับ
แต่เพื่อไทยเนี่ยจะได้ถ้ากฎหมายนี้ผมใช้คำว่าถ้านะครับแต่มันผ่านยากมาก
ถ้าถ้าอืม
ถ้ามันผ่านเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าคนที่จะได้ผลประโยชน์โดยตรงก็คือทักษิณชินวัตร
อืม
เพราะตอนนี้เขามีคดีหนึ่งหนึ่งสองจ่ออยู่และพันกันอยู่
คนเดียวนะรู้สึกจะเป็นคนเดียวใช่ไหม
อันเนี้ยหนึ่งคนที่ชัดๆนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วคนอื่นๆนะครับถ้ากลับไปกรณีของอ่ะไปดูเรื่องพิธานะฮะพิธาก็อดีตหัวหน้าพรรค
อ่าชัด
ก้าวไกลใช่ไหม
ๆก้าวไกล อืม
อันนั้นก็อันนั้นก็เป๊ะเลยนะครับคือจริงๆเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่อ่ะถ้าพูดโดยตรงเรื่องการเมืองผสมกับเรื่องของกับอาญาผมใช้คำนี้แล้วกันคือหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะผมถามว่าน้ากับผมมาปากแจ๋วทั้งคู่อะทำไมเราไม่เคยเจอหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ <chuckles> มันก็มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปแตะต้องอะไรดิ
ใช่แล้วบางทีผมพูดจริงๆเราก็ไม่ใช่ว่าพวกผมไม่วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์นะ
<chuckles> อ่า
คือพวกเด็กจุฬาเนี่ยวิจารณ์เละเลยนะผมบอกให้คือแต่มันไม่มีใครเป็นวิจารณ์ในเชิงที่ไปหมิ่นประมาท
อ่า
หรือโอเคอ่ะนี่ผมพูดแฟร์ๆนะครับคุณผู้ฟังก็คงคงเหมือนผมนะครับ บางทีเราก็อ่ะพูดพูดแฟร์ๆเลยนะครับการนินทาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
อืม
ผมว่าทุกคนทำหมดแหละแต่ไม่มีใครไปยืนด่ากลางสนามหลวงไม่มีใครมาทำอะไรที่มันเป็นที่ประเจิดประเจ้อมากนะ
อืม ไปก้าวล่วงเลยนะเป็นที่ประจักษ์อืมใช่
เออ ใช่คือผมถามว่า แหมทุกคนยังบางทียังนินทาพระพุทธเจ้าอยู่เลยคนไทยมันนินทาหมดอ่ะเพราะเกิดมาเพื่อจะนินทาใช่ไหมครับแต่มันก็จะนินทาด้วยความ ไม่ได้ถึงอารมณ์ล้างผมพูดจริงๆคือผมเชื่อว่าคนไทยส่วนหนึ่งอ่ะเวลานินอ่ะผมผมผมพูดจริงๆฮะพระราชวงศ์ไทยอ่ะโดนคนไทยนินทามาทั้งนั้นเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่พระราชวงศ์ไทยไม่รู้ฮะ
อ่า อืม
พระพระราชวงศ์ไทยอ่ะทรงรู้แต่ทรงอยู่ได้ก็มีไม่ได้แบบห้ามพูดห้ามว่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ่า
อ่ะผมพูดจริงนะ การที่กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ทรงศึกษาอยู่ที่จุฬา
ครับ
คุณหม่อมเล็กจุฬาภรณ์ศึกษาอยู่ที่เกษตรนะครับพระองค์พา
ครับ
ก่อนศึกษาที่ทรงศึกษาที่เกษตรอะไรก็คือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใกล้กับอีพวกปากหอยปากปูนั่นแหละใช่ไหมครับแต่ทีนี้กลับมาเรื่องที่น้าพูดเนี่ยเรื่องพรบเอ่อหรือว่าหรือว่าการจะแก้ไขเอ่อเพื่อจะ
ธรรมศาสตร์ อ๋อ นิรโทษกรรม
เอ่อพูดง่ายๆคือเพื่อจะให้คนที่ทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอ่ะไม่ต้องถูกลงโทษเนี่ย
อืม
ผมว่ามันมีเป้าของมันอยู่คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องการเมืองโดยตรงนะฮะ คือผมถามจริงๆเรื่องการเมืองอ่ะผมว่าการต่อสู้ทางการเมืองในบ้านเราก็มีตั้งแต่สมัยสิบสี่ตุลาหกตุลา
ครับ
ก็โอเคตอนหกตุลาเนี่ยมินเมย์หน่อยหนึ่งตอนที่ตอนที่ไปแขวนคอแต่ตอนนั้นเนี่ยทุกคนจับได้ตอนหลังว่าการแขวนคอเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแขวนคอเพื่อจะไปเอ่อพูดง่ายๆคือกระทบกระเทือนต่อต่อองค์รัชทายาทมันมีการไปแต่งฟิล์มซึ่งเรื่องนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใครไปแต่งฟิล์มหนังสือพิมพ์ฉบับไหนเอาพูดได้เลยก็ได้ดาวสยามส่วนหนึ่งซึ่งปิดไปแล้วกับอีกฉบับหนึ่งก็คือ
อา อืม ดาวสยามอืม
Bangkok Post
ครับ
เพราะยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่นักศึกษาเองก็ปากแจ๋วพอสมควร
อา
นึกออกไหมฮะแต่นักศึกษาก็ออกมายอมรับว่าเฮ้ย มันก็มีคนเอาง่ายๆผมพูดถึงสมศักดิ์นะฮะสมศักดิ์เจียมเขาก็บอกว่าต้องยอมรับว่ายุคนั้นเนี่ยมันก็มีคนอยากเป็นคอมมิวนิสต์แต่คนที่ไปเคลื่อนไหวคนอื่นๆเขาก็ไม่ได้อยากเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
เขาก็เคลื่อนไหวเพราะว่าโอเคตอนหกตุลาเนี่ยไม่พอใจที่พระถนอมบวชกลับมา
ครับ
นึกออกไหมครับมันมีหลายอย่างซ้อนอยู่ทีนี้กลับมาเรื่องนี้กลับมายุคปัจจุบันเนี่ย ไอ้กรณีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโอ้โหคือไปดูการหาเสียงของพรรคก้าวไกลนะฮะ มันมันมันคือมันการหมิ่นประมาทเลยนะครับ
เออ
การหมิ่นประมาทด้านที่สองคือเอากรณีที่ทักษิณชินวัตรพูดนะฮะ ทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นคนที่พูดแล้วผมพูดจริงๆแบบเข้าข่ายที่จะ หมิ่นประมาททั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นกระซิบข้างหูถ้าจำได้ไหมฮะ
ใช่ จำได้
กระซิบข้างหูแล้วจะลาออกอะไรประมาณนี้
ถ้าจะให้ผมลาออกมากระซิบข้างหูผม <chuckles>
อะไรประมาณนี้แล้วจริงๆเวลาเขาให้สัมภาษณ์กับไม่ว่าจะเป็นสื่อของ ซี เอ็น เอ็น นะครับ
ครับ
รวมทั้งสื่อของเกาหลีใต้
อืม
ไม่ต้องตีความคำพูดที่มันพูดเนี่ยมันชัดเจนมากอ่ะ เออทีนี้ตอนที่เขาพูดตอนนั้นเขาคิดว่าเขาพูดนอกประเทศแล้วจะไม่มีปัญหา
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ครับสิ่งเหล่านี้มันเป็น Digital Footprint ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อาใช่
ทีนี้เขาก็พยายามจะแก้ให้ได้แก้ให้ได้ทีนี้มันก็จะมีไอ้คนที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งสองแล้วเป็นปัญหาการเมือง ผมพูดจริงๆไอ้การวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ในมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยเฉพาะรัฐศาสตร์เนี่ย วิจารณ์ทั้งหลายเรื่องวิจารณ์เรื่องว่าเอ๊ะทำไมพระราชอำนาจเรื่องนี้จึงมีได้อย่างเช่นสมมติทูลเกล้าเสนอขึ้นไปในการที่จะให้ทรงลงพระปรมาภิไธยถ้าทูลเกล้าสองครั้งครั้งที่สามไม่ทรงลงเนี่ยก็หมายความว่าก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปโดยขั้นตอนของสภาใช่ไหมครับ
อา อาใช่ ๆ
ก็มีตอนเราก็เคยเรียนกันแล้วเคยถามว่าเอ๊ะทำไมพระราชอำนาจมีตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์ที่สอนเนี่ยเขาก็บอกว่าก็มันเป็นการถ่วงดุลไง
อืม
มันเป็นการถ่วงดุลเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็ปล่อยผ่านไปเลยใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าทางฝั่งสภาเขายังยืนยันว่าเขาจะใช้ ร่างพระราชบัญญัตินั้นแม้กระทั่งทูลเกล้าขึ้นไปแล้วไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยมาเขาก็มีสิทธิประกาศ
อา
แต่โดยความจริงนะครับเมื่อส่งขึ้นไปแล้วไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยเนี่ยก็ต้องกลับไปคิดใหม่แล้วว่าเฮ้ยทำไมจึงไม่ทรงลงใช่ไหมครับจะไม่ใช่จะดันทุรังไปแบบนั้นคือเรื่องแบบนี้ผมว่าคนที่ศึกษาทางด้านเกี่ยวกับ การเมืองไทยกับระบบสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เอ่อแน่นอนเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ่อเป็นการพูดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเข้าไปเกี่ยวข้องนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะไรประมาณนี้ผมถามว่ามันก็เป็นการคิดได้แต่ผมถามว่ามันมีหลักฐานไหมล่ะ
อา โดยหลักการอะนะอืม
คือถ้าจะพูดใน การมีหลักฐานใช่ไหมฮะจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ย เหมือนกับแบบเอาง่ายๆอย่างสมศักดิ์เทพสุทินเออประธานโทษประธานโทษสมศักดิ์เจียมเคยบอกว่ากรณีของการฆ่ากันในธรรมศาสตร์เมื่อยุคหกตุลาเงี้ย
ครับ
ก็บอกเหมือนไปพูดประมาณว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอ่ะ ทรง คือคือถ้าผมใช้คำของสมศักดิ์อ่ะคือว่า ทรงคล้ายๆกับทรงสั่งอ่ะคือทรงทรงให้ดำเนินการอะไรประมาณนี้ผมถามว่าเฮ้ย
อ๋อ อย่างงั้นเลยเหรอพูดอย่างงั้นเลยเหรอ?
เออผมก็ถามว่าก็เนี่ยอยู่พูดแบบเนี้ยแล้วผมถามว่าเฮ้ยคุณเป็นนักประวัติศาสตร์
เออ
คุณพูดได้ไงคุณมีหลักฐานไหมถ้าคุณมี citation คุณก็พูดมาดิ ได้ไหมแล้วจนตอนหลังเนี่ยสมศักดิ์ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ค่อยๆพูดเรื่องนี้มาว่าเออมันมีเรื่องของการ เป็นนักศึกษาก็มีกลุ่มหนึ่งจะเป็นคอมมิวนิสต์อะไรประมาณนี้ทีนี้กลับมาเรื่องทักษิณเดี๋ยวจะออกไปไหนไกลเกินไป
อือ ครับ
คือทักษิณเนี่ยผมพูดได้เลยว่าคำพูดของเขาตั้งหลายคำตั้งแต่ตอนสมัยเขาเป็นนายกรัฐมนตรีและรวมทั้งหลังจากออกเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยมันมีกรณีหมิ่นเหม่แล้วก็มันไม่ต้องตีความเลยมันพูดได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้มีอำนาจ
อา นอกรัฐธรรมนูญ
ผู้มีบารมีนอกเหนือรัฐธรรมนูญนอกรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่เรา ผมพูดโดยตรงคือ การตีความของคำพูดเนี่ย มันก็หมายถึงใครอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ มันก็หมายถึงใคร
ไม่เอ่ยชื่อ
ถามว่า
แต่ใคร ๆ ก็รู้ว่าหมายถึงใคร
ผมพูดใช่ไหมผมบอกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครโง่หรือฉลาดเหมือนกันหรอกใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอเอาเข้าจริงๆพอเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเออเป็นคดีการเมือง
ครับ
ผมบอกคดีมาตราหนึ่งถึงสองไม่ใช่คดีการเมืองเป็นคดีอาญา
<chuckles> คนละเรื่องเลย <chuckles>
เออถ้าผมจะสมมติผมด่าน้าเนี่ย ผมก็เป็นคดีอาญาเพราะผม
ก็หมิ่นประมาทไป อืม
เออมันไม่ใช่คดีการเมืองแต่พอมาบอกว่าอ้าวแล้วไหนบอกว่าพระมหากษัตริย์อยู่นอกเหนือการเมืองอะแต่พอเวลาไปหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์บอกว่านี่เป็นคดีการเมือง เออผมว่ามันก็ย้อนแย้งนะทีนี้กลับมาเรื่องของการแก้ รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายเนี่ยผมว่าเขาพยายามอยากจะแก้นะเพราะแก้แล้วมันมีผลที่ได้ประโยชน์
อืม
หลักๆทักษิณได้ประโยชน์คนคนแรกนะฮะส่วนพิธาพิเธอเนี่ยถ้ามันแก้ได้เนี่ย
ใช่ๆ
มันก็จะมีคนหลายคนซึ่งอยู่ในกลุ่มของประชาชนพรรคปัจจุบันคือประชาชนใช่ไหม
สสด้วยใช่ไหม สสด้วยนี่
อืมอะไรพวกเนี้ยมันจะอ้างได้หมดใช่ไหมครับจ้างได้หมด ก็เนี่ยก็เลยต้องรอดูว่าไอ้การแก้ครั้งเนี้ยแต่ว่าผมยังเชื่อโดยข้อมูลที่ผมมีนะฮะ มันจะไม่ผ่านอ่ะมันจะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหม? อืม
เออมันจะไม่ผ่านเพราะว่าตอนเนี้ยมันก็จะมีอยู่แค่พรรค เอ่อเพื่อไทย
ครับ
กับประชาชนเท่านั้นแหละครับ ที่เขาต้องการใช่ไหมแต่อย่างพรรคเสหนูเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่เอาพรรคเสหนูก็เลยโดนผลักบอกว่าเนี่ยเป็นพรรคที่เหมือนกับสนองเจ้านะครับ
อ้าว
ก็มีการไปเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบแบบนี้ฮะเหมือนสมัยจอมพลสฤษดิ์นะฮะ
<chuckles>
จอมพลสฤษดิ์เนี่ยจริงๆแล้วในเชิงรัฐศาสตร์ก็เป็นผู้นำที่เป็นเผด็จการมากนะครับแต่จอมพลสฤษดิ์ก็เป็นผู้หนึ่งที่เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีที่กลับมาฟื้นฟูสถาบันพระมหากษัตริย์อย่าง
ใช่ อืม
อย่างเป็นเรื่องราวเมื่อถ้าเทียบกับยุคสฤษดิ์นะครับกับยุคของ จอมพลปเนี่ยมันจะเห็นได้ว่า จอมพลสฤษดิ์เนี่ยเป็นเป็นผู้ที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยกลับมาทรงมีบทบาทอีก
อืม
อีกอย่างมากในสังคมไทยนะครับ อันเนี้ยคือจริงๆถ้าเรื่องนี้มันต้องไปพูดกันเยอะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาพูดถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยมันจะมีการพูดง่ายคือมันจะมีทั้งมองในแง่ลบไปก่อนใช่ไหมมองในแง่บวกใช่ไหมมันก็จะมีอยู่สองมุมเนี่ยนะครับแต่ว่าผมว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยังไงเนี่ยก็เป็นสถาบันที่อยู่อยู่กับสังคมไทยมานานแล้วก็เป็นสังคมเป็นสถาบันที่เวลาสังคมมันเกิดปัญหาเนี่ยก็ส่งลงมาช่วยได้
อา อืม
ส่งลงมาปัดเป่าได้ลงมาแก้ได้เพราะสมัยก่อนเนี่ยอย่างสมัยรัชกาลที่เก้าทรงมีพระชนชีพเนี่ยเวลาพระองค์ท่านตรัสอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คนจะฟังคนจะฟังแต่หลังๆเนี่ยจะเห็นว่าพระองค์ไม่ตรัสอะไรเลยเพราะว่าถือว่าก็เป็นไปตามกลไกแล้วกัน
อา
มีคนคนมีคนเคยบอกว่าตอนตอนเสื้อเหลืองเสื้อแดงออกมาชุมนุมเนี่ยทำไมรัชกาลที่เก้าไม่ทรงพูดอะไรผมบอกว่าจะให้ทรงพูดอะไรอ่ะพูดก็ถือว่าเข้าข้างอ่ะ
<chuckles>
เออจะให้พูดอะไร
วางตัวลำบากเหมือนกันนะ <chuckles>
ใช่ไหมเพราะว่าผมว่าคือคือถูกมองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือผมว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่ว่าทุกพระองค์นะครับ
ครับ
คือในการที่ทรงขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี่ยเอ่อเราเรียกว่ามีการบ่มเพาะมาจนถึงจนถึงช่วงหนึ่งอ่ะ
อืม
จึงจะขึ้นได้นะอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อะ เอาล่ะ วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุยกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ